มาแอบดูนกเขาไม่ใช่นกเรา ดูมันนอน มันคงเย็นมันนะ กำลังเปิดให้น้ำมัน มันคงเย็นเห็นไหมคะ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะ นี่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 นกเขา นอนซบกอหญ้าเลยอ่ะ นกเขา ไม่ไปไหนเลยอ่ะ นอนซบกอหญ้าถ้าไม่ได้สังเกตก็นึกว่าหญ้านะเนี่ย ไม่คิดว่าเป็นนกเขา เห็นไหมคะ เดี๋ยวเดินไปมันก็หลบละ เห็นปากเขียวๆอยู่ ดูนก มันเย็นมันเนี่ยไปกินน้ำเห็นไหม เห็นกินน้ำนะ นี่นกอะไรไม่รู้น่าจะเป็นนกเขาหัวแดงตัวแดงๆ เนี่ย มันกำลังกินน้ำอยู่เดินลัดน้ำแบบนี้ไง นี่เห็นไหม นี่นี่นี่ มองไม่เห็นเลย นี่ไง ดูนะ แต่ไอตัวนี้ยังไม่ยอมไปเนี่ย นอนซบกอหญ้าอยู่เนี่ย อยู่ตรงไหนใช่ปะ นี่ไงชะโงกหัวออกมาแหละ นี่ไง นี่ไงเห็นไหมนี่ไง นกเขา สงสารมันก็เลยเอาน้ำมาปล่อยเล่นซะงั้น น่ะ นี่ๆเดินลุยกอหญ้าไปละ มันถ้ามันเป็นคนมันก็คงมาอาบน้ำแล้วนะ แต่เราก็เห็นมัน เห็นใจมัน ถ้าไม่มีคนเมตตาให้น้ำน่ะคือปล่อยน้ำให้มันเย็นๆน่ะนะ มันก็คงร้อนน่ะนะร้อนเยอะด้วยไม่ใช่ร้อนธรรมดาอากาศร้อนมาก คอยดูนะ เนี่ยอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ดงหญ้าเลยอ่ะ จะแกล้งเนี่ยๆโอ้บินแล้วโอเคค่ะขอบคุณค่ะ